เปิดภาพยุ้ยและทันมีตัวเล็ก น้องทันตะวันเติมเต็มครอบครัวสมบูรณ์ คุณพ่อมือใหม่ละมุนเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์ คุณพ่อละมุนมากอาบน้ำลูกยุ้ยและทันมีตัวเล็กน้องพราวตะวันเติมเต็มครอบครัวที่สมบูรณ์แล้ว ต้องบอกเลยว่าหลงรักลูกสาวอย่างหนักมากจริงๆสำหรับคุณพ่อป้ายแดงอย่างทันธนากร สามีของยุ้ยจีรนันท์เพราะทันทีที่น้องพราวตะวันลืมตาดูโลก คุณพ่อป้ายแดงก็ช่วยเลี้ยงลูกสาวได้อย่างดีเลย กับภาพสุดละมุนล่าสุดที่เห็นทันธนากรบรรจงหอมหัวของลูกสาว พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า พ่อไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยแล้ว รู้จักแต่คำว่าความสุข พราวตะวันลูกพ่อ และวงเล็บเขียนว่า เช้าก็ไม่กลัว ก็กลัวจะไม่เช้า เช้าแค่ไหนก็ไหว พราวตะวันน้องตะวันลูกพ่อทันและแม่ยุ้ย กับภาพนี้ที่ขนาดยุ้ยจีรนันท์ยังเข้ามาคอมเมนต์แซวคุณพ่อว่าคลั่งรัก และเมื่อมีคนถามว่าน้องกวนไหมคุณพ่อ คุณแม่ป้ายแดงอย่างยุ้ยจีรนันท์ก็ตอบด้วยว่า น้องเลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ รวมไปถึงในคลิปที่ถัดมาเห็นว่าทันธนากรคุณพ่อป้ายแดงที่ไม่กี่วันก็เลี้ยงลูกสาวเก่งมาก อาบน้ำและสระผมให้น้องพราวตะวันแบบคล่องแคล่วและดูอบอุ่นละมุนมากๆเลยค่ะ และน้องพราวตะวันจะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหนเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยนะคะ และแน่นอนว่าไม่ว่าใครที่เห็นน้องแล้วจะต้องหลงรักน้องกันทุกคนค่ะ